รองผู้จัดการกองประกวด Miss Grand Thailand และ Face of Beauty 2024 ซึ่งเธอนะครับจะเป็นตัวแทนประเทศไทยครับในการประกวดเวที Face of Beauty International ครับที่ประเทศไต้หวันครับ
และขอเชิญท่านถัดไปค่ะ คุณมะปรางสุนทรีอ้วนอิน รองชนะเลิศอันดับ 5 Miss Grand Thailand 2024 ค่ะ ปีที่แล้วคุณมะปรางก็ให้เกียรติมาร่วมงานของเรานะคะ แต่ปีนี้เธอกลับมาอีกครั้งพร้อมกับมงกุฎนั่นเองค่ะ
ไปพบกับที่ท่านต่อมาครับ กับน้องยุวเฟิร์นยุวพรทรงงามรองอันดับ 5 Miss Grand Thailand 2024 ครับ
และท่านสุดท้ายค่ะ คุณอิงฟ้าวราหะ ผู้ประกาศกองประกวด Miss Grand Thailand และ Miss Grand Thailand 2022 นะคะ และ First Runner Up Miss Grand International 2022 ค่ะ และที่สำคัญหลายคนนะคะ ขาดชื่อนี้ไปไม่ได้นะคะ ก็คือโหมจากวิมานหนามนั่นเอง
เอาละครับทุกท่านครับและขอเสียงปรบมือให้กับ Special Guest ของเราทั้ง 4 คนด้วยนะครับ สวัสดีนะครับน้องบิวตี้น้องมะปรางน้องยุวเฟิร์นและอิงฟ้าด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับโอ้โหแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยนะครับว่าที่นางเอก100 ล้านนะครับ คุณอิงฟ้า เอาละครับมาพูดคุยกับน้องๆของเรากันสักนิดดีกว่าครับเดี๋ยวเริ่มกันที่คนแรกเลยอิงฟ้าแล้วกัน เป็นยังไงบ้างครับอิงฟ้าสำหรับนะครับมาร่วมเป็น Special Guest ส่วนหนึ่งสำหรับในค่ำคืนนี้ครับ
โม ก็รู้สึกดีใจค่ะที่เพิ่งลงมาจาก ดอยที่แม่ฮ่องสอน <laughs> ล้อเล่นนะคะก็ งานจัดดีมากๆเลยนะคะ ก่อนอื่นก็ขอชื่นชม PD ก่อนเลยละกันนะคะ ที่จัดงานออกมาได้สนุกมากๆนะคะ รวมถึงดีใจที่ได้เห็น PD หลาย ๆ ท่านนะคะ แล้วก็น้องๆที่กำลัง road to รวมถึงได้ตำแหน่งแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้น้องๆผู้เข้าประกวดด้านหลังก็ถึงแม้วันนี้จะมีตื่นเต้นไปบ้าง แต่ว่าภาพรวมก็ออกมาดีค่ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ครับผมอ่ะไปทางด้านนู้นกันบ้างพี่บิวตี้ครับ มีอะไรอยากจะแนะนำน้องๆสำหรับว่าที่มิสแกรนด์น่านและมิสแกรนด์นครปฐมไหมครับ
ก็สำหรับ ขออภัยนะคะที่เสียงหายไปแล้วเพราะว่า หน้าที่ของเราก็ต้องทำหน้าที่สอนเด็กเราก็ต้องทำทุกหน้าที่เราทำหมดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยขออภัยก่อนเลยว่าที่เสียงหายเนาะแต่อยากที่จะฝากบอกน้องๆนะคะที่วันนี้จะได้รับตำแหน่งสิ่งที่ ครูอยากจะขอเลยก็คือว่าขอให้น้องๆเนี่ยจงภูมิใจกับสายสะพายที่ตัวเองได้ไป เพราะนั่นหมายความว่าหนูได้เป็นตัวแทนของทั้งจังหวัด ดังนั้นแล้วเนี่ยหนูทำอะไรเนี่ยหนูจะต้องระวังหน้าระวังหลังด้วย เพื่อที่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่ <laughs> อย่าขำได้ไหม คนที่เขามองมาเขาจะได้รู้สึกภูมิใจเนาะที่หนูเนี่ยเหมาะสมกับตำแหน่งค่ะ แล้วก็ส่วนน้องๆคนไหนที่วันนี้ไม่ใช่วันของหนูไม่ต้องเสียใจนะลูก เพราะว่าถ้าหากหนูเนี่ยอยากที่จะมี performance ที่ดีขึ้น <laughs> ก็อย่าลืม Walk with Beauty <laughs> ด้วยค่ะ
ขายของเลยนะฮะ
ขายของ สุดยอดนะคะคุณครูบิวตี้ของเราขอบพระคุณมาก
ครับผม
แล้วก็อีกสองท่านให้กำลังใจน้องๆผู้เข้าประกวดสักเล็กน้อยค่ะ
ก็ต้องบอกว่าไม่ชินนะคะ ปกติจะมากับแม่ฟินเนาะ วันนี้ก็มาเป็น <laughs> Special Guest นะคะ ก็อยากจะบอกทุกๆคนนะคะทำให้เต็มที่ใส่ให้หมด ไม่ว่ามีอะไรใส่ให้หมดวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว ไม่ว่าใครจะได้มงหรือไม่ได้มงก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็เป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าประกวดทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ เสียดายมงกุฎมีแค่2อันนะคะพี่แชมป์ แต่ว่าแกรนด์ของเราเพิ่งเริ่มเปิดศักราชใหม่นะคะ ยังไงก็อยากให้ทุกคนที่มีฝันนะคะ ใช้โอกาสตรงนี้ให้เต็มที่ค่ะ ไปต่อยอดกับอีกจังหวัดใหม่ได้นะคะ เป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ ให้ทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เรียกได้
ขออนุญาตสักครู่พอดีเมื่อกี้พี่บิวตี้สะกิดว่าส่งให้พี่นิดนึงพี่ลืมนะคะ เดี๋ยวพี่บิวตี้มีอะไรจะฝากเชิญเลย
อ๋อ ก็เดี๋ยววันที่ 8 นี้นะคะ Beauty ก็ไปประกวดนะคะ Face of Beauty Thailand นะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ Face of Beauty International นะคะ ก็ฝากให้ทุกคนนะคะ เป็นกำลังจุ้งกำลังใจนะคะ ให้ครูบิวด้วยนะคะ สัญญาว่าจะทำให้เต็มที่นะคะ เพื่อประเทศไทยค่ะ ขอบคุณนะคะ
เป็นกำลังใจให้คุณครูบิวตี้กันเยอะๆนะครับอ่ะมาที่พี่ฟ้ากันบ้าง เรียกได้ว่าใกล้แล้ว เราเตรียมเขาน์ดาวน์ว่าที่นางเอกร้อยล้าน มีอะไรอยากจะฝากสำหรับภาพยนตร์วิมานหนามไหมครับคุณโหม
ค่ะก็ใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะสำหรับวิมานหนามนะคะ ก็ดูได้แล้วทุกโรงภาพยนตร์นะคะ เดี๋ยวจะงงว่าเอ๊ะทำไมคนถึงเรียกพี่ฟ้าว่าหมูหมูนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ตอนนี้ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆเลยนะคะ อย่างที่พี่แชมป์บอกว่าตอนนี้ก็ใกล้แล้วค่ะนับถอยหลังอีกไม่กี่วันนะคะ เราก็จะเริ่มมีการเฉลิมฉลองสำหรับ ยอดของภาพยนตร์นะคะ ในน่าจะประมาณ1อาทิตย์ครบรอบ1อาทิตย์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เร็วๆนี้ก็ฝากทุกคนติดตามจากทางค่ายGDH ด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ หรือแม้ว่าใครที่ดูแล้วก็อยากให้กลับไปดูอีกเพื่อจะได้เก็บข้อมูลนะคะแล้วก็รหัสของเนื้อเรื่องวิมานหนามจะได้ยิ่งสนุกมากขึ้นมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้ก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์หลากหลายอย่างเช่นเดียวกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ความเท่าเทียมในเรื่องของเพศสภาพนะคะ แล้วก็เรื่องของฐานะในสังคมรวมถึงตอนนี้ก็ มีหลากหลายประเด็นให้พูดถึงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรงภาพยนตร์ในแต่ละจังหวัดอาจจะไม่ได้มีเท่าเทียมอันนี้ก็สามารถตีให้เห็นถึงปัญหาในประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกันยังไงก็ฝากหมูไว้ในหัวใจของทุกๆคนด้วยนะคะฝากแล้วก็ขอฝากอีกหนึ่งอย่างแล้วกันค่ะ วันที่ 3 นี้นะคะ เราจะมีงานโหเรียกได้ว่าหลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็นเปิดตัวบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะของทาง MGI นะคะ แล้วก็โอ้ยเหนื่อยมาก <laughs> แล้วก็ ตัวเองไม่สบาย แล้วก็มีแถลงข่าวนะคะ เปิดตัวซีรีส์หยดฝนกลิ่นสนิมนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องเพชรของทาง MGI ด้วย ก็ฝากไว้ด้วยอาจจะมีข่าวดีอีกหนึ่งข่าวเร็วๆนี้ก็คือในวันที่ 3 เนี่ยแหละเดี๋ยวรอทางค่าย GDH เขาประกาศละกันค่ะ
เอาละครับขอบคุณอิงฟ้าด้วยนะครับ และทุกท่านครับขอเสียงปรบมือให้กับ Special Guest ของเราทั้ง 4 คนครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับยูเฟิร์นอิงฟ้ามะปรางและบิวตี้ครับ ขอบคุณทั้ง 4 คนด้วยนะคร
ขอบคุณค่
ับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ะ